พี่ส้ม
น้องไปไหน
น้องฝ้ายไปแล้วน้องฝ้ายไปแล้ว
โดนที่หัวโดนที่หัว
พี่ส้มพี่ส้มว่าสี
มันมันขึ้นอยู่กับเวลา
อ่าเวลาเช้า
ถ้าเช้าเนี่ยออกจากบ้านคือเช้าออกจากบ้านสีขาว
บ้าน ขาวพอก
ลางคืนไม่ใส่
ฮะ
ก็ไม่ใส่ไงก็ขึ้นอยู่กับเวลา
อยู่อยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ย รู้ถึงขนาดว่ากลางคืนไม่ใส่กลางวัน
กล้องอยู่บ้านบ้างเหรอ
เอออาจจะแบบว่า
พี่ตุ้ยนะ
อินไงกลางคืนอยู่ในบ้านไงอยู่ในบ้านจริงๆเลย
ตกลงตอบว่าอะไรฮะ
มีสองคนตอบคนหนึ่งบอกขาว
อีกคนนึงบอกแล้วแต่เวลา
แต่เวลา
เออ
เฉลย
ไม่ใส่
เฉลยว่าอะไรดีวะ
พี่แหละต้องเป็นคนเฉลย
ให้ให้ให้คนที่ถูกบ้างนะ
ไอ้เฟิร์นเฉลยให้ปะล่ะกางเกงในพี่อ่ะ
เออเฉลยมา
กางเกงในขึ้นลา
สีน้ำตาลสีออกเขียว
กางเกงในนะไม่ใช่ขนมปัง
ๆเราจะให้พี่ตุ้ยถอดให้ดูนะ
สีขาวครับเฮ้
เอ้อ่ะเดี๋ยวเราไม่เชื่อ
ถอดดูขอบดูขอบ
เราไม่เชื่อ
เปิดเสื้อดู
เล่นมุมกล้องเล่นมุมกล้อง
ก็ต้องดูกางเกงในพี่ตุ้ยเนาะ
ใช่
สีน้ำฟ้า
สีฟ้าว่ะ สีน้ำฟ้าเป็นไงวะ
สีฟ้าครับวันนี้กางเกงในสีฟ้า แต่ว่าแต่
ขึ้นลาถูก
ขอบย้วยขอบย้วยขอบชีสกางเกงในขอบชีสไม่จะบอกว่า แต่ว่าก็ยังถูกอยู่ว่าเป็นสีขาวแต่วันนี้แค่ใส่สีฟ้า
แค่สีฟ้ามา
ใช่
อ่า
สีขาวซักไม่ทัน
คำถามต่อไป
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ของคุณเกียรติกมลล่าทา
บ้านเลขที่อะไรวะ
ถ้ามาถอด square root สามแล้วเนี่ย
เท่าไหร่
ตัวเองคิดออกบ้านเลขกระเด็นควยควยถอกเลยคัดนะไม่เอาควยถอกนะบ้านเลขที่ของพี่ตุ้ยบ้านเลขที่อะไร
เออ
สิบสอง
นู่นน่ะใครตอบ
วิ่ง
ใครตอบเดินเข้ามาวิ่งเข้ามา
พี่ว่าจาง
เดินอยู่ที่เดิม
พี่ว่าจาง
เดินอยู่ที่เดิม
แดง
ชื่อเขามั่วหมด
พี่ว่าจางตอบว่า
เข้ามาตอบในนี้ครับ
แล้วตอบเลย
เฮ้ยเร็วเก็บคะแนนอยู่
เข้ามาเข้ามาใครจะตอบเข้ามาข้างใน
พี่ว่าจางพี่ว่าจางตอบว่า
สิบสอง
อ่าสอง
ซอยสามซอยสามบ้านเลขที่สิบสอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะตอบเราต้องดูแลตัวเองดีเริ่มไปทำมาพลาดเลยประกอบยากประกอบยากสองตัวเลยไม่มีอะไรเลยสองมั้งนะอันสอง
เปิดเปิดไมค์สิ
เปิดไปสิว่าทำไม
ไม่
โก้โก้โก้
อ่ะสิบสองคนอื่นมีใครอะไรยังไงไหมคะไม่มีพี่ตุ้ยเฉลย
ถูกต้องนะครับ
เย้
ใช่แหละสิบสองเท่าไหร่วะ
จำไม่ได้หรอก
ซอยสาม
บ้านใหม่ไง
วันใหม่วันใหม่เดี๋ยวตอบว่าข้อต่อไปที่จำคะแนนของตัวเองกันได้นะจำตัวเองเขาเรียกว่าพอคนได้คนละหนึ่งคะแนน
แล้วก็แจกทุกคนไง
เออแจกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณจากพี่ตุ้ยอ่ะต่อไป
คำถามมีอยู่ว่า
รอยสักแขนขวาที่จักรแล้เปียก
รูปอะไรรูปกราฟิก
รอย อะไรนะ
รูปกราฟิก
เอามาแล้วนิวตอบแล้วยังไม่นี้ยังถามไม่หมดเลย
ยัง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 ถามไม่ถาม
ถามถามก่อน
จะถามว่ารอยสักรอยสักแขนของตุ้ย
พูดเข้าพูดเข้าคำถาม
ใครเป็นคนสักให้
โอ้ ไม่รู้แต่ข้างซ้าย
อาจารย์หนู
เฟิร์นเปิดตัวมาตรงนี้หน่อยเฟิร์น
อาจารย์หนูค่ะ
อาจารย์อยู่นี่คะ
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เปิดเปิดตัวให้กล้องใครจะตอบแล้วดึงเขาเข้ามาตรงนี้
แล้วนี่ก็ให้คนถือเกรียงอยู่เนี่ยใครได้เนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เช็ค
สำหรับรอยสักแขนซ้าย
ขวา
แขนแขนซ้ายเราไม่ถามเราถามแขนขวาของพี่ตุ้ยลายอะไร
เข้ามา
ลายกราฟิกค่ะ
กราฟิกนี่เกี่ยวกับอะไรมี story ไหม
เป็นน้องกาฟิล
เออ มันจะเป็นลายโดเรมอนแค่มือ
เอาเลยเอาเลย อะไรนะเหมือนกับไม่รู้จริงมันเป็นลายกราฟิก
อ่ะพระอาทิตย์มาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว
ไม่รู้ไม่ใช่
พี่ประจัง
ตอบได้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 
อีกฝั่งนึง
ตัวอะไรเนี่ย
หน้าเหมือนกับ ที่ลายมันเป็นลาย
เดี๋ยวกลัวสิครับพี่ครับ
ของ
ขอดูหน่อยดิ
ลา
ได้ห้ามดู
ไม่เป็นไร
อาทิตย์พระอาทิตย์แล้วกันพระอาทิตย์
เออพาที่แล้วกันถึงพี่เป็นกราฟิกลาย
มีมีใคร
เฟิร์นเฟิร์น
คือมันเหมือนเป็นหน้า
เฉลยเลยครับ
เฉลย
แล้วก็เป็น
นี่คนนึงนี่คนนึง
เฮ้ยเฟิร์นเฟิร์น
อธิบายก็ได้
มา
เฟิร์น
อธิบาย
นี่มานี่
ขึ้นไป
ก็ได้นี่นี่คนนี้คนนี้
อะไรนะครับ
นี่
จำได้ว่าเหมือนกับเป็นรูปหน้าสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอะหน้า หน้าใช่ไหมเหมือนหน้าเหมือนหน้า
เออ เออเฮ้ยมีหลากหลายเว้ย
ฮาราฮีน่าเปล่า
เหมือนเหมือนเหมือนหน้าวานอนอะไรประมาณนั้นนะ
เออเออเอาดิ
ขอบอะ
ดอกหน้าวัว
เอ อ
เฉลย
เฉลยอะไรเนี่ย
ข้างนี้ไงก็จะถามข้างขวาเหรอ
ของขึ้นมาของขึ้นมา
ฮะ
ห้า
นี่เละเลยนะ
ไม่ใช่เป็นพระ
สี่ สามสอง
เฮ้ยเอ้ย
เป็นลายกราฟิกเฉยๆ
แล้ววานอนมาไงอ่ะ
เออ
ไม่เฉยๆไงเห็นก็ไม่ขำไง
อ๋อ โอเค
นะเขารู้เลยเขาถามไปงั้นแหละ
เขาพูดให้มันเป็น choice ไงไอ้พูดเป็น
สองคะแนนแล้ว พี่เลยนะครับ
choice
พี่เต้ค่ะ
พี่เต๊ะสามคะแนนสองคะแนน
สองคิวคิว
สองสอง
ข้อต่อไป
อ่ะ ตอนนี้ใครได้กี่คะแนนแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้ใครได้กี่คะแนนแล้วก็เรื่องของเขา แต่เราจะถามข้อต่อไปเลย
อินเสิร์ตว่า
เป็นรายการอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ เละได้ไปสองคะแนนนะครับแล้วก็
อ่ะทำทำอย่างอื่นก่อน
ปี
พี่ประ
อันนี้
แล้วเนี่ยยังไม่รู้เลย
จังหนึ่งคะแนน
พักแค่นี้ก่อนเออพอ
ว่ารายการตัวเองที่อยากถาม
ก็
ก่อน
อะไร
พี่พี่อะไรวะ
พอก่อน พอก่อน
อ่ะช่วงคำถามหมดก่อนทำ
ทำอย่างอื่นไปอ่ะ
ช่องถามไม่มีละ
อย่างอื่นก่อน มี
มีมีมี อะไรวะ
ทำอย่างอื่นก่อน
ทำรายการมาปีหนึ่งพยายามจะทำรายการให้มีสาระกันแล้วก็ยังดูไม่มีสาระอยู่ดี
แน่นอนเลย
เอาขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว
สี่คน
เดี๋ยวช่วยกันอันอันนี้ฝั่งนู้น
รายการประมาณสามชั่วโมง
เออ
แล้วพูดเต้นเหรอ
ต้องเต็มเนาะ
เละเทะเละเทะ
สีขาวใช่ไหม
เป็นเละเทะ
เฟิร์น
รายการเนี้ย
ทำเหมือนทำเหมือนจ่ายเทียบผสมหนึ่ง
เข้าไปต่อได้ งั้นเดี๋ยวพี่พี่ตอบเลยใช่ปะ
โอ้ดิ
ไม่ต้องไปเสีย
กักกักกักกูว่า
ให้มันเสียบให้หน่อยเนาะ ประมาณประมาณเดือน
แต่ถ้าเทปไหนถ้าเทปไหนถ้าเทปไหนร้อนๆไหนก็จะเร็ว อย่างเทปเจเนเตอร์เร็ว
ให้ให้ตอนกับ
ซื้อไว้ทำไมซื้อไว้หรือเปล่า ช่างยุทธช่างยุทธคะช่างยุทธรบกวนรบกวนยืนตรงนี้หน่อย
ทางที่ดีผมว่านอกเหนือจากการสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่นะฮะผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะสร้างมากที่สุดก็คือมิตรภาพที่ดีต่อกันบนโลกนี้ครับเพราะว่ามันมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นมากมายเพราะเราไม่มีมิตรภาพที่ดีให้กันก็รักกันไว้ดีกว่าครับถ้าเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกันสักครั้งหนึ่งก็รักกันดีกว่าเป็น เป็นมิตรที่ดีต่อกันเป็นกำลังใจให้กันผมว่าโลกนี้จะสวยงามขึ้นเยอะ
ไปจิ้มอะไรตรงนั้น
ไอบิวครับ
คอยที
ไอบิว โอเคฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะคุย
อีเดแก อะไรวะอีเดแกรมไม่รู้จริง อะไรวะ
แอปในไอโฟน
เหรอ กูก็ใช้ไอโฟนทำไมกูไม่รู้วะ
ไปโหลดมาดิ
โง่วะ ไม่มีแล้ว
แ
บ่ายโมงบ่ายโมงกว่า ไม่รู้จักว่ะเฟซบุ๊กไปบ่ายสองบล็อกบล็อกอะไรบล็อกบล็อกนะทอล์กบล็อก แต่ไม่ได้เล่นเลยทักอย่างนะแต่รู้จัก เฟซบุ๊กนี่ตอนนี้แม่งมีแต่คนยัง add เข้ามาอยู่เลย แม่งคิดว่าผมไม่เล่นคิดว่าผมเล่นไง แล้วพอ add เข้ามาแล้วพอผมไม่รับเว้ยแม่งมีเพื่อนนี่ตู้ตัวจริงปะเนี่ยเอ้า
คือว่าถ้าไม่อะไรขอออกจากรถก่อน
ตาไง เหมียวบอก
ยังไม่ถึง
ได้ไงแล้วค่อย
อ๋อ
เอาดีๆที่ลูกไปใช้สิใช่แต่ก็ควรใช้